สวัสดีตอน สายๆนะครับเนาะ หลังจากเฮาขึ้นไปมื้อเช้าอันนึงเนาะครับเนาะ ก็ขึ้นเสร็จแล้วครับ ก็ กำลังไอ้ล็อก ก้นครับล็อกไอ้เส้นไอ้ ริ้วครับ
โอ้ค่อยๆมันถึกหักซ้ำ
ครับ มื้อนี้ก็จะขึ้นอีกอันนึงก็2มือให้มันได้มือละ3อันนะครับเนาะ2มือต่อ3อันเพราะว่าเฮาก็เร่งงานครับเพราะว่างวดนี้ไอ้ เพนียด2หน้าเฮาก็ มีอยู่เก้าอกนะครับเนาะ
มันหักเองนะไม่ได้ทำหัก ไปเฮ็ดจั่งซี้ละหลาย
อันนี้ก็เฮ็ด เมื่อคืนนี่ครับ แล้ว บางอาจารย์ก็ว่าอยากได้ตุ่มใหญ่ๆเฮ็ดให้นกอยู่สบายนะครับเนาะก็ เอาก็แค่ ขยายตัวนี้นะครับเนาะตัวนี้ออกจังน้อยนะครับเนาะก็พออยู่ได้กันใหญ่ได้ก็บางท่านบางอาจารย์ผมก็คิดว่ามันก็คือห้างมดแดงนะครับเนาะก็ พยายามเอากึ่งๆกลางๆนะครับเนาะเอาที่ว่าบ่น้อยบ่ใหญ่ครับเอาแบบว่านกพออยู่ได้พอ หมุนตัวหมุนยังได้นะครับเนาะอาจารย์นะครับ ตัวกรงมัน สีซ้ำประมาณซ้ำๆกันได้อาจารย์ทุกท่านครับ นี่ครับ ตัวตุ่มความกว้างกับประมาณ24นะครับ24เส้นนะครับจากนี่มานี่ครับ24เส้นอันนี้ก็ความกว้างตัวนี้ก็22นะครับเนาะ กะ ทางนี้สิเอาแคบก่อนครับเพราะว่าเขาย่นใส่หนาซ่านเอา คือว่าเอาบ่หารให้มันลงตัวครับว่าเอาสิเอาประมาณนี้ครับสิเบ้ากลมตลอดครับสิเอาแบบช่องรูปไข่นะครับเนาะ เพนียดทุกด่างของผมก็สิอยู่ ประมาณนี้ เพราะว่า กะเอาแบบ ของเจ้าของนะครับเนาะบ่ได้เอาอิงของอาจารย์ท่านใดๆนะครับเนาะก็ ขอบคุณหลายๆครับเพราะว่าก็ ยังไว้ใจของเพนียดช่างเอ๋อุดรนะครับเนาะก็ขอบคุณครับก็ ผมก็สิค่อยๆสร้างผลงานออกมาให้ มันดีๆขึ้นแล้วครับ มันเท่ากับบ่ได้ว่าเอา งดเอางามนะครับเอาพ่อใส่งานได้ก็พ่อครับเพราะว่า คันเอา มันเบาบ่ได้ครับเพราะว่าฝีมือของคนแต่ละคนบ่คือกันนะครับเนาะของผมก็ได้แค่นี้นะ <laughs> บ่ได้เอาหรูหรามากมายนะครับเนาะเอาที่ว่าเบิ่งได้นะครับเนาะเพราะว่าเฮาก็เน้นที่ไม้ แล้วก็การใช้งานนะครับเนาะไม้เฮาก็เป็นไม้มงคลอย่างดีนะครับเนาะ สิเน้นเป็นไม้มงคลแล้วก็ไม้สิ้นสั้นนะครับเนาะก็ฝากอาจารย์ทุกท่านไว้